สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะ ก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์มานะครับ เพื่อนๆว่าอยากจะดูคันไหนนะ ก็ตามคอมเมนต์เลยครับคันนี้นะ เป็นทะเบียนนี่นะ บทเจ็ดเก้าสามศูนย์นี่นะที่ว่าคอมเมนต์มานี่นะผมก็จะมารีวิวคันนี้ก่อนเนาะ หรือเพื่อนๆอยากจะดูคันไหนก็ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะเดี๋ยวผมจะมารีวิว ให้ดูเป็นแบบคันๆไปเนาะโอเคเดี๋ยวขอรีวิวคันนี้ก่อนเนาะ ไปๆเดี๋ยวถอยรถไปรีวิวไป นี่นะครับอ่าเป็นกระบะแคปนะคันนี้เป็นนิสสันนะครับเป็นป้ายจังหวัดเลยนะครับบทเจ็ดเก้าสามศูนย์นะจังหวัดเลยนะนี่นะ สีเงามากนะคันนี้นะ อ่าเป็นกระบะนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงจอโค้งนะครับคันนี้จอโค้งนะพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับแอร์เย็นนะเดี๋ยวมาดู ข้อมูลของรถคันนี้กันสักหน่อยนะเล่มทะเบียนอยู่นี่แล้วนะครับนะครับก็ เอกสารพร้อมโอนนะคันนี้ อืม นี่ครับ ก็เดี๋ยวดูหน้าแรกนะคันนี้เป็นรถ วันจดทะเบียนนะครับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าสี่ศูนย์นะเป็นรถปีสี่สิบนะครับสีเขียวนะคันนี้สีตรงเล่มเลยนะสีเงามากนะนี่นะ เครื่องสองพันห้านะดีเซลนะครับคันนี้ อืม ก็กระจกดีนะเว้ยเรื่อง <coughs> ก็ภาษีนะครับ สองห้าหกห้านะภาษีสองห้าหกห้านะ อ่าก็เอกสารพร้อมโอนนะครับเดี๋ยวดูรอบๆคันกันก่อนนะคันนี้เป็นคิงแคปนะครับ อืมสีเงามากสีเงาเงาเลยทีเดียว เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะ อืมอันนี้ รถพร้อมใช้งานวิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหานะครับ นะ ภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะภายนอก นะครับ รอบๆคันก่อนนะ อืมกันดีเซลนะวันนี้ เดี๋ยวดู คัสซีนะ ครับ รีวิวตรงความเป็นจริงนะ เดี๋ยวดูใต้ท้อง พยายามมุดพยายาม เจาะหานะครับก็อย่าลืมนะครับขอกำลังใจให้กันบ้างนะด้วยการกดถูกใจนะ ใต้คลิปวิดีโอนะครับคันนี้มีกันชนหลังด้วยนะตัวนี้กระบะตัวเปิดท้ายนะครับเป็นจุดเดียวนะครับนี่นะ นี่นะเปิดได้นะ อ่า เปิดได้เดี๋ยวผมขอแอบดูใต้ นี่นิดหนึ่งได้ไหม อ๋อนี่ครับ โอเค ปิด เอาคันนี้มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะ นะครับ มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้น นี่ สีเงามากนะคันนี้ คัสซีต่างๆ ภายนอกดูดีเลยครับคันนี้ เงาเงาเลยทีเดียว เดี๋ยวขอแอบดูฝั่ง คนข้างๆสักหน่อย เปิดประตูมา อ่า กระจกเป็นกระจกมือหมุนนะจอโค้งนะคนนี้พวงมาลัย power นะ มาดูเบาะหลัง กระจกดีครับ อืม โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะฝั่งนี้เดี๋ยวไปทดลอง สตาร์ทเครื่องฟังเสียงสักหน่อย ไป อืม นี่นะเปิดประตูมา อ่าเป็น พวงมาลัย power นะครับคันนี้ นี่ครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบห้านะเลขไมล์นะครับ อ่าก็ เครื่องเสียงด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวลองสตาร์ท ฟังเสียง สักหน่อยเนาะ นี่ครับ เปิดกุญแจมา อืมสตาร์ททีเดียวติดเลยครับ นะลอง โอ้แอร์มาแล้วครับ แอร์มาแล้ว แอร์เย็นนะครับคันนี้นะ พวงมาลัย power นะนะครับ วิ่งทางไกลได้เบรกมือใช้ได้นะเบรกมืออย่าลืมเบรกมือนะครับ เบรกมือใช้ได้นะ นี่ครับเข้าเกียร์ รอบเครื่องขึ้นนะครับ ไฟขึ้นนะ อ่า โอ้เบรกดี เบรกอยู่ดีมากครับคันนี้นะ อ่าเบรกอยู่ดีเบรกอยู่ดี ภายในโอเคถือว่าเยี่ยมเลยมีแอร์เย็นด้วยครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยดีกว่า ก็นี่นะเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่อง บี ดี นะ บี ดี สองห้า นะ อ่าฝาแดงนะครับ อืมนี่ครับผมใน power นะ อืม ดูหม้อน้ำสักหน่อย เครื่องเดินเรียบนะครับไม่มีปัญหาเนาะเดินเบาไม่สะดุดเลย นะครับน้ำไม่ดันนะครับนะน้ำมันไม่ไอเนาะ นี่ครับ เออวิ่งทางไกลได้ครับคันนี้ โอเค หรือว่า คันนี้นะเขารถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่านะเจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆไปมันจะได้ทันเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ